โจย เอิงเอ้ย เราก็มาอยู่กับเกม Happy Wheels เอิงเอ้ยมาลูก วันนี้พ่อจะมาวิ่งขวดแล้วนะ โอ้ดูท่าดูท่าโอ้ยโอ้ยแขนแขนแขน โอ้ พ่อรอดมาได้ ลูกไม่เป็นไรใช่ไหม ลูกยังครบทุกประการ พระเจ้าสุดยอด ลูกนี่แข็งแรงจริงเลยพ่อขอไปก่อนแล้วนะ เย้ เอาชิบหายแล้วหาย ลูกหัวหายเลย พระเจ้าไม่ ไปสิลุงโอ้ <laughs> ไม่กูตั้งตัวเลยลุงนะต้องไปดีๆแล้วนะลุงโอ้โห ผ่านว่ะ โอ้โหกริปพอดีด้วยโอ้โหอินวันเอาเดี๋ยว ลุงไม่ลืมเลยนะเครื่องในลุงเนี่ยมาลูกวันนี้พ่อจะโชว์ศิลปะการต่อสู้ด้วยจักรยานเฟรมไคเซอร์ fuck yeah อ๋อทำอะไรเราไม่ได้สินะนี่ไงล่ะ ลูกเห็นพลังแห่งเฟรมไคเซอร์หรือยังลูก โอ้โอ้ โห นี่หัวเหรอเนี่ย ชนปุ๊บระเบิดปั๊บเลยเนี่ยโอ้ยนี่มันไอหัวระเบิดไอราชประสงค์เดี๋ยว เฮ้ยจะปัก เอาลูกเดี๋ยวเอา ลุงครับอ๋อฝากลูกไว้กับลุงด้วยนะโอเคหลอน โอ้ยโอ้โอ้ไม่ได้ฝากแล้วไปกับลูกแล้วล่ะ เอ้ยนาย ฉันรักนายนะ โอ้นี่การบอกรัก ท่าสะพานโค้ง <laughs> แก อันนี้ก็ The Matrix นะฮะโอ้โหแม่งอย่า RKO แบบโอ้ fuck RK โอ้โหนี่มันไม่ใช่ ฟาดเต็มตัวฮะ เมื่อกี้แบบจับเท้าฟาดนะฮะโอ้โหโคตรโหดขอใหม่ขอใหม่ฮะเฮ้ยจับไข่จับไข่แล้วฟาดไป เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมึงทำเอาหน้าไปถูอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอยากให้ปู่สบายใจ <laughs> ปู่ก็เคลิ้มเลยทีเดียวไอ้ปู่เอ้ยเอาเกิดการเล่นท่ายากกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกก่อนโอ้โห ลูกเอ๋ยมาถึงแตงโมอยู่ข้างหน้าลูกเลยเอ๋ย นะ เราต้องวิ่งฝ่าไอ้นี่อีกแล้วเอาเป็นธนูเอาเฮ้ยลูกหายเลยฮะเอาหูย เฮ้ยทำไมธนูมันตีบวก10เหรอฮะ เฮ้ยตีคือมันยิงแบบตายเลยอะ นัดเดียวลูกเรานอนเลยฮะ โอ้โห realistic จริงๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้โดนปักหัวไม่ตายรอบนี้ไม่ตายรอบนี้เรายังใช้ลูกเป็นโล่กำบังอยู่ลูกพ่อเสียสละลูก โอ้โหไอ้นี่เริ่มมาไอ้เหล็กเริ่มมาตามหัวเอาลูกหายไปแล้วลูกหายไปแล้วลูกเอาลูกนอนลูกชนะแล้ว โหบรรยากาศด่านแบบว่า ลิมโบมาเองเลยฮะมันรู้สึกว่าขนลุกจริงๆโหยแบบว่า เฮ้ยใครวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย เอ้าสู้กันได้เหรออ้าวเอาเด้ เอาเด้เอาเด้มีการเตะด้วยเหรอเตะ การเดียน ชนโอ้ ฟาดหัวแตก โอ้โคตรโหดเลย The Last Guardian โอ้โห Guardian ตัวสุดท้ายเหรอนี่มึงตัวสุดท้ายเลยเหรอ แสดงว่าโหดสัตว์เลยนะฮะบวกไปเด้อบวกไปเด้อบวกไปเด้อฟาดบ้าอะไร รอจังหวะรอจังหวะ บวกไปเด้อบวกไปเด้อบวกไปเด้ บวกไปเด้บวกไปเด้อมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วรอบสุดท้ายแล้วย่อ เป็นไงล่ะ เอ้า เดี๋ยว you defeat เอ้าแพ้ได้ไง เก็บได้ของไอเทมมาด้วยฮะโอ้โหโคตรเทพซ่าเลยข้างบนนี่น่าจะ โดนสัตว์ประหลาดที่โหดสัตว์กว่าการเดียนตัวสุดท้ายนั่นอีก นะฮะ <laughs> โอ้ยมีเรือไอเรือโอ้โหนายโยกเลย โอ้ยแสงสุดท้ายนะฮะพี่ตูนเดี๋ยวแสงมึงเล็ดลอดมาแค่นี้เองเหรอ โอ้โหสว่างมากเด็ก นี่ก็มีแสงเหมือนอยู่ในถ้ำปะ เนี่ยมีแบบรอยแตกนะฮะ เหมือนเราอยู่ในถ้ำเนี่ยถ้ำซ้อนถ้ำ นะฮะ แล้วโอ้ fuck the fuck โอ้โหไฮดรา บวกมาละอุ้ยโอ้ยมีอะไรโอ้โหต้องหลบต้องหลบฮะต้องหลบไอ้โอ้โห skill มึง บวกไปเด้บวกไปเด้เอ้ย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 ตายตาย โอ้ยไม่โดนเฉียดมือกระโดดฆ่าแม่ง โอ้เทียบซ่าฮะเดี๋ยวมันบอกว่าคุณแพ้ defeat วิกตอร์เลย เดี๋ยวอ้าวข้างหลังเปลี่ยนไปเดี๋ยวโอ้ย อ่ะ เป็นถ้ำซ้อนถ้ำที่มืดมิดนะฮะซึ่ง เรามี <laughs> night vision อยู่ในตัวฮะแม่งมองเห็นได้ไงวะ โอ้แสงสว่างโอ้ยต้นไม้หัก ชอบหักตอนที่เราจะมาจริงเวลามีต้องเยอะไม่หัก นะ กล่องเดี๋ยวแม่งตกใส่หัวไม่ฮะไม่อุ้ยดังแก็บดังอะไรคือดังแก็บโอ้ยสะพานตกพอดี ว้าช่างเหมาะเจาะอะไรอย่างงี้นะฮะ เดี๋ยวแม่งต้องมีอะไรอีกแน่เลยกล่องแม่งตกใส่หัวหรือเปล่าวะไอ้ เกือบ เดี๋ยวแสงแม่งแสบตาตายหรือเปล่าวะโอ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรอ๋อไม่มีอะไรฮะ แสงแสบตา what the fuck เดี๋ยวนี่ใครโอ้โหเดี๋ยว โอ้ อะไรวะชื่อตัวอะไรวะ ไกรโอนา the witch อ๋อแม่มดเหรอนี่โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรโอ้โห ตาย โอ้ยเกือบนึกว่าแม่งจะบี้หัวแต่เหยียบ หัวแม่งเฮ้ยอึดนะฮะตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเกือบ โอ้โอ้อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายหลบง่ายอยู่เหมือนเดิมนะฮะ step เดิม อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันฟ้าผ่าโอ้โหฝนกำลังตกอยู่เลยเนี่ยโอ้ you defeat อีกแล้ว พระเจ้ามันบอกไอ ตัวนั้นบอกว่ามันแพ้เราอะ ทำไมมึงไม่บอกว่ากู victory วะบอกมันทำไมว่ามันแพ้ อุ้ยอ้าว เปิดประตูเปิดออกดูว่าพระจันทร์มาเย้ ว้า สุดยอดฮะด่านนี้เทพซ่ามากก็ต้องขอจากลากันแต่เพียงตัวนี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ สบาย ด่านที่มัน ย่อนี่เป็นไงล่ะ โอ้ยเหี้ยเต็มโอ้ยโอ้ มีจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่ง ลุง